สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเอมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ เรื่องเป็ดน้อยมีน้ำใจ พร้อมฟังกันหรือยังคะ ไปฟังกันเลย เรื่องศาสตราจารย์กุลวรา ชูพงษ์ไพโรจน์ ภาพเบญจมาศ คำบุญมี เตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะ นี่คือเป็ดชื่อเตาะแตะ เปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะ ฝนตกเฉอะแฉะเฉอะแฉะ เตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะ เยี่ยมเยียนเวียนแวะ เตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะ เตาะแตะมาถึงบ้านแกะ ลูกแกะแม่แกะดีใจ ร้องทักเสียงใส แอะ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  แม่แกะลูกแกะปลอดภัย เตาะแตะยิ้มให้ ดีใจจริงแฮะ เตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะ เตาะแตะมาถึงบ้านแพะ แม่แพะลูกแพะดีใจ ร้องทักเสียงใส แบะแบะแบะ แม่แพะลูกแพะปลอดภัย เตาะแตะยิ้มให้ ดีใจจริงแฮะ เตาะแตะเตาะแตะต่อไป เอ๊ะนั่นเสียงใคร ฟังเพราะเจาะแจ๊ะ เตาะแตะแงะหน้าขึ้นไป บนต้นไม้ใหญ่ เห็นนกเยอะแยะ ฝูงนกส่งเสียงทักทาย เตาะแตะยิ้มให้ ดีใจจริงแฮะ เตาะแตะเตาะแตะต่อไป เห็นน้ำหลั่งไหล เข้าบ้านหนูแคะ เตาะแตะให้หนูแคะเกาะหลัง พร้อมเสบียงคลัง นั่นคือถั่วแระ หนูแคะกล่าวคำขอบใจ เตาะแตะยิ้มให้ ดีใจจริงแฮะ น้ำขึ้นจนต้องลอยคอ เตาะแตะไม่ท้อ ว่ายน้ำเวียนแวะ น้ำเชี่ยวเลี้ยวลดหลั่งไหล จนดินทรายถูกน้ำเซาะแซะ ลูกเจี๊ยบติดบนกิ่งไม้ น้ำตาลินไหล หยดแม่หยดแม่ เตาะแตะว่ายน้ำเร็วไว ใช้ปากปีกไซช่วยคุ้ย ช่วยแคะ เตาะแตะให้เจี๊ยบขี่หลัง พาไปถึงฝั่งปลอดภัยแล้วแหละ แม่ไก่ลูกเจี๊ยบขอบใจ เตาะแตะยิ้มให้ ดีใจจริงแฮะ เตาะแตะเป็ดมีน้ำใจ เข้มแข็งสู้ภัย ไม่มีเหยาะแหยะ เพื่อนเพื่อนชื่นชมอื้ออึง พร้อมกับปรบมือเสียงดังปอแปะ เตาะแตะบอกไม่เป็นไร ได้ช่วยใครๆสุขใจจริงแฮะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานจบแล้วนะคะ เป็ดน้อยมีน้ำใจไหมคะ เด็กๆต้องมีน้ำใจเหมือนเป็ดน้อยนะคะ บ๊ายบาย